สวัสดีนะ สวัสดีค่ะมานานคือยังไงนะ ร้องไปกี่เพลงแล้วอ๋อมานานยังมาประมาณ15 ปีแล้วครับ นานไปเหรอ เฮ้ยไม่เอา นานโพดเนาะ15 ปี สองจิ๋วทำไร บูชาร้องของขวัญปีใหม่ไหวไหม ร้องไงอ่ะ ของขวัญปีใหม่ คือเพลงไหนนะ ยิ้มยิ้มให้กันนะวันปีใหม่ เพลงเจฟ บูชาอ๋อไม่ได้ฟังอะไรใหม่ๆเลยครับต้องขอโทษด้วยคิดถึงช่อง React จังเลยเออนั่นสินะอ๋อเพลงใหม่ ยังไม่ได้ฟังเลยดินสอ ช่วงนี้ฟังอะไรใหม่วะล่าสุดเพลงใหม่คือเพลงอะไรวะ ล่าสุดที่ฟังน่าจะเป็น เพลงอะไรไม่รู้อะของธนนท์กับใครสักคนหนึ่งครับนั่นคือใหม่สุดละ เออสักคนหนึ่งอะ แล้วก็ไม่ได้ฟังเลยครับ เอาเป็นว่าผมเชื่อว่าคุณได้ไฮโน้ตได้ไม่เอาแล้ว ไม่ไหวแล้ว